รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และเช่นเคยค่ะ เป็นประจำสำหรับทุกคลิปค่ะ ไอเดียบ้านก็มีแบบบ้านมาฝากท่านผู้ชม และสำหรับวันนี้นะคะ เอาใจคนงบน้อยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวหลังเล็กสไตล์โมเดิร์นนะคะ อยู่ในราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ หน้าตาจะน่ารักขนาดไหนหลังเล็กกระทัดรัดแบบนี้ ก็น่าจะเท่ไม่เบานะคะ อย่ารอช้าค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ และก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณ Visanu Salidkul นะคะ เป็นเจ้าของผลงานของบ้านหลังนี้ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทรงสมัยใหม่ค่ะ สไตล์โมเดิร์น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างบ้านเช่า ที่พักรายวันหรือกิจการรีสอร์ท หรือแม้แต่คนที่มีงบน้อยนะคะ อยากจะสร้างไว้อยู่เองก็ได้ค่ะ เจ้าของบ้านบอกว่ารายละเอียดของบ้านหลังนี้นะคะ สร้างอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ในงบประมาณหลังละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ หลังคาที่ใช้เป็นหลังคาเพิงหมาแหงนค่ะ กรุผนังส่วนใต้ฝ้าด้วยไม้เทียมสมัยใหม่ โดยโครงสร้างเลือกใช้เสาหล่อ อิฐมวลเบา กระเบื้องแกรนิต ตารางเมตรละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และสำหรับช่างผู้รับเหมานั้นนะคะ ก็ใช้ช่างในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ และสำหรับแบบบ้านที่ก่อสร้างนะคะ ก็มีหลายแบบค่ะ และสีที่เลือกก็สามารถ create สีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทั้งสีภายในภายนอกนะคะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบตามสีที่ถูกโฉลก หรือว่าบางคนอาจจะเป็นสีที่ชอบโดยส่วนตัวค่ะ บ้านหนึ่งหลังนะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถงกลาง หนึ่งห้องน้ำ และมีมุมครัวเล็กๆให้ ส่วนระเบียงบ้านนั้นนะคะ เป็นม้าไม้แบบ built-in สำหรับต้อนรับแขกที่มาเยือนได้ ถือว่าประหยัดพื้นที่ไปในตัวนะคะ และสำหรับบ้านหลังเล็กสไตล์โมเดิร์นหลังนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ไอเดียบ้านถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ และสำหรับใครที่เคยชินกับการอยู่คอนโด หรืออยู่ห้องเช่า หรืออยู่แฟลตต่างๆนะคะ แล้วย้ายมาเป็นบ้านหลังเล็กแบบนี้ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยขนาดประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ กับราคาที่รับได้ไม่สูงจนเกินไปนะคะ ถ้าไอเดียบ้านมีโอกาสได้สร้างบ้านหลังเล็กๆสักหนึ่งหลัง ไอเดียบ้านก็อยากจะสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์น แล้วก็เอาพื้นที่ขนาดนี้ละค่ะ กำลังเก็บของพอดี กำลังเก็บกวาดพอดีนะคะ วันไหนที่ตื่นมาเก็บบ้านเนี่ย ไอเดียบ้านก็คิดว่าเราไม่น่าจะต้องใช้เวลาทั้งวันในการเก็บกวาดบ้านนะคะ เดี๋ยวหาสวนหย่อมเล็กๆมาไว้หน้าบ้าน เอาไว้ให้บ้านเราเนี่ยมีชีวิตชีวาชุ่มชื่นดูกระชุ่มกระชวยทุกครั้งที่ตื่นมาเห็นดอกไม้ แค่นั้นก็น่าจะมีความสุขแล้วนะคะ และไอเดียบ้านก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนมีความฝันที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะ ไม่ว่าจะหลังเล็กหลังใหญ่ ถ้าคุณได้สร้างมันแล้วคุณจะภูมิใจกับมันค่ะ ถ้าเรามีงบน้อยเราก็สร้างหลังเล็กไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยๆต่อเติม ค่อยๆขยับขยายในอนาคตก็ได้นะคะ และไอเดียบ้านก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่ารีวิวบ้านหลังนี้จะเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ และไม่ว่าจะยังไงก็ตามค่ะ ไอเดียบ้านขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ มีงบน้อยก็สร้างหลังน้อยไปก่อนค่ะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ จะได้มีความสุขในบั้นปลายชีวิต เหนื่อยได้แต่ห้ามท้อนะคะ สู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook เดี๋ยวไอเดียบ้านแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปค่ะ และสำหรับวันนี้ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ